TechAutoTalk.
แท็กซี่หุ่นยนต์ที่ให้บริการรับส่งผู้คนแบบไร้คนขับเต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้กำลังครองตลาดและก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปในประเทศจีนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง แล้วก็กำลังเป็นตลาดที่ขยายตัวและกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากบริษัท Apollo Go นะฮะ Apollo Go นี่เป็นบริษัทที่ให้บริการโรโบแท็กซี่ ซึ่งมันเป็นภาษาทางการตลาดของ ทาง Apollo Go แหละครับ เพราะจริงๆคำว่า Robo Taxi มันก็คือ Autonomous Vehicle นะก็คือรถไฟฟ้าที่สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยบริษัทเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาร่วมกันตรงนี้ก็คือไป่ตู้นะฮะ ไป่ตู้นี้ก็ได้รับอนุญาตให้ให้บริการ รถไร้คนขับเต็มรูปแบบล่าสุดคือในกรุงปักกิ่ง และขยายการเรียกให้บริการรถอัตโนมัติต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปยังสามเมืองใหญ่ในประเทศจีน หลังจากที่ได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ไป่ตู้เป็นบริษัท เรียกว่าเป็นบริษัทแรกๆในโลกนะฮะที่มีการนำเสนอการให้บริการรถยนต์แบบไร้คนขับเต็มรูปแบบ คือไม่ต้องมีคนมานั่งหลังพวงมาลัยแล้วมันวิ่งไปรับคุณตามจุดต่างๆได้เองแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็มันก็จะขับรถมารับคุณเองคุณก็สามารถขึ้นรถแล้วก็ไปนู่นไปนี่โดยที่ไม่ต้องมีคนขับไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ทางไป่ตู้พัฒนามาพักใหญ่แล้ว นะครับตอนนี้เนี่ยเป้าหมายคือการขยายไปสู่ผู้ใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ครอบคลุมประชากรประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนในเมืองหลวงของจีนนะครับซึ่งเชื่อว่าการใช้ บริการรถยนต์ไร้คนขับหรือรถยนต์ autonomous หรือจะเรียกว่า robo taxi ตามภาษาของเขาก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้ไป่ตู้เนี่ยครับก็เป็นที่รู้จักในฐานะบริษัท Search Engine ยักษ์ใหญ่ในประเทศจีนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเองเนี่ยเขามองว่าเอ้ยหลังจากที่เขามีข้อมูลต่างๆ Big Data ต่างๆการ Search หาของผู้คน Pain Point ของประชาชนเนี่ย ก็ปรากฏว่าช่วงหลังๆเนี่ยเข้ามาโฟกัสไปที่รถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ระบบ เอ ไอ นะฮะที่จะเอามาใช้ในการพัฒนา การขับรถยนต์นะรวมถึงระบบขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งแน่นอนพอบริษัท Engine Search Engine ยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน จริงๆก็เป็นของโลกด้วยเพราะคนจีนใช้เยอะนะ ก็หันมาสนใจเรื่องของระบบนิเวศที่เป็น Autonomous Vehicle เนี่ย เเขาก็ร่วมมือกับ Apollo ครับนะก็เรียกว่าเป็นพันธมิตรที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ไปคุยกับผู้ผลิตอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งก็อยู่ในจีนเยอะแล้วครับนะรวมถึงซัพพลายเออร์หลายราย รวมถึงเจ้าของแบรนด์รถยนต์ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Toyota ไม่ว่าจะเป็น Ford ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen นะก็มาร่วมมือจับมือกับทาง Apollo นะ Apollo Go นี่แหละ แล้วก็มาจับมือกับไป่ตู้ เพื่อพัฒนารถแท็กซี่ไร้คนขับ ซึ่งในยุคแรกๆเราจะเห็นรถยนต์แท็กซี่ไร้คนขับ ก็จะเป็นรถเหมือนหน้าตาเหมือนรถยนต์ทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขามีอุปกรณ์เซ็นเซอร์ไปติดไว้บนหลังคาเป็นกระเปาะหมุนไปหมุนมาหรืออาจจะไม่ได้หมุนให้เห็นก็ได้ แต่ข้างในเนี่ยก็สแกนไปรอบๆตัวเองนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆติดอยู่รอบคัน แล้วก็มีระบบควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติอะไรต่างๆรอบคัน นะที่ผ่านนี่เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยนะไป่ตู้เองเนี่ยก็มีความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีลักษณะแบบนี้กันอย่างต่อเนื่อง เขาพัฒนา fleet ของ robotaxi ของตัวเองในประเทศจีนนะฮะ โดยใช้แพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ของ Apollo นะ โดยที่ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็ ไป่ตู้นี่ก็ประกาศนะว่าเขากำลังจะขยายการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เขาถนัดอยู่แล้วเนี่ยไปสู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ บี อี วี โดยที่ไปจับมือกับ Geely นะครับ ซึ่งก็เป็นยักษ์ใหญ่ของวงการรถยนต์ของไฟฟ้าของโลกอยู่แล้ว ซึ่งก็แน่นอนเขา Geely เขาเอ่อก็ไปเทคโอเวอร์ Volvo มาใช่ไหม แล้วก็มีการสร้างแบรนด์ไฟฟ้าอะไรใหม่ออกมา แล้วหลังจากที่ Geely ไปเทคโอเวอร์ Volvo เนี่ย Volvo ก็เปลี่ยนทิศทางมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและประกาศว่าอีกไม่กี่ปีก็จะผลิตเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าออกมาขายอย่างเดียว อ่า ซึ่ง Geely มีความถนัดเรื่องการผลิตรถ ส่วน เอ่อพวกระบบแอปพลิเคชันระบบซอฟต์แวร์ทั้งหลายทางไป่ตู้ก็ถนัด Apollo ก็ถนัดอยู่แล้ว มันพอมาจับมือกันก็ไปเปิดบริษัท บริษัทใหม่นะฮะ ชื่อว่า เอ่อ Jidu นะ เจ ไอ ดี ยู นะฮะ ผมไม่รู้ว่าอ่านภาษาจีนว่าอะไรอาจจะอ่านว่าจี้ตู้หรือเปล่าเลย <laughs> นะฮะ ก็ใครมีความรู้ก็บอกผมมาทีนะฮะ พอดีผมอ่านจากภาษาอังกฤษนะ ก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งที่พัฒนาสิ่งที่เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ อี วี นะ หรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือ Autonomous Vehicle นั่นแหละ จริงๆคำว่า Autonomous Vehicle ก็คือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้คน มันก็คือหุ่นยนต์ประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ ล่าสุด สตาร์ทอัพ จี ทู เนี่ยนะฮะ เจ ไอ ดี ยู เนี่ยนะก็เปิดตัวรถยนต์ รุ่นที่สองไปเมื่อไม่นานนี้นะครับแล้วก็ไป่ตู้เองเนี่ยก็ลงทุนไปในสตาร์ทอัพบริษัทนี้กว่าสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับจริงๆต่อมาไป่ตู้เนี่ยก็ได้มาเปิดตัวรถยนต์ที่เรียกว่า robo-taxi รุ่นสั่งทำพิเศษของเขาขึ้นมาอีก เขาเรียกมันว่ารุ่น อาร์ ที ซิกซ์ ซึ่ง อาร์ ที ก็ย่อมาจาก Robo Taxi นะฮะแล้วก็รุ่นที่หกนะแน่นอนเขาพัฒนามาต่อเนื่องนะครับ ก็มันมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถที่จะขับขี่อัตโนมัติได้ในระดับเลเวลสี่นะฮะแล้วก็มีพวงมาลัยถอดได้มีที่นั่งอย่างสวยหรูนะครับมีประตูเปิดสไลด์ด้านข้างนะฮะก็ใครใช้บริการ robo-taxi เนี่ยอนาคตเราก็จะได้เห็นรถรุ่นนี้แหละออกมาให้บริการบนท้องถนนนะครับเขาสั่งทำมาพิเศษสำหรับเอามาใช้เป็น robo-taxi โดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะเอามาใช้วิ่งบน ถนนสาธารณะในที่สุดแต่ก่อนที่จะทำได้เนี่ยไม่ง่ายนะครับ การที่ไป่ตู้จะเอารถ robo-taxi ที่เขาพัฒนาขึ้นเนี่ยมาวิ่งบนถนนเนี่ยก็ต้องไปทำสารพัดไปคุยกับราชการไปทดสอบให้ดูทำ แบบทำศูนย์ทดสอบขึ้นมาแล้วก็ให้ มั่นใจได้ว่า robo-taxi ที่เขาทดสอบเนี่ยมันที่เขาจะเอามาวิ่งบนถนนเนี่ยมันปลอดภัยเพียงพอแล้วก็ protect ความปลอดภัยของคนนั่งได้ นะสุดท้ายเขาก็ทดสอบจนกระทั่งได้รับการรับรองให้มาวิ่งบนถนนในประเทศจีนได้จริงๆซะด้วยแต่ไม่ใช่วิ่งได้ทั้งหมดนะครับก็เริ่มจากการวิ่งเป็นโซนๆไปก่อนเสร็จแล้วพอได้หนึ่งโซนพิสูจแล้วว่ามันไม่มีอุบัติเหตุไม่เกิดความวุ่นวายก็ขยายโซนออกมาจนกระทั่ง Apollo Go เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทที่ให้บริการแพลตฟอร์ม Robo Taxi เนี่ยก็เติบโตสูงมากนะครับมีแท็กซี่หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยนะเรียกแท็กซี่อัตโนมัติเนี่ยตอนนี้ทริปในการให้บริการเขาเกินหนึ่งล้านทริปไปแล้วหนึ่งล้านครั้งของการเรียกใช้ นะครับก็และเขาบอกว่าภายใน ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขก็ไปถึงประมาณสักสองล้านครั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าเอ่อเพิ่มขึ้นเท่าตัวในเวลาไม่ถึงครึ่งปีกว่าๆนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยฮะไป่ตู้ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็รัฐบาลกลางของจีนนะ ให้ทำดำเนินการทดสอบแล้วก็ ให้บริการเรียกแท็กซี่แบบไร้คนขับในสองเมืองหลักๆคือเมืองอู่อั้นแล้วก็ฉงชิ่งมาก่อนนะแต่ปัจจุบันก็ได้มีการขยายออกไปเรื่อยๆตามเมืองต่างๆรวมถึงล่าสุด ก็ทางไป่ตู้ประกาศว่าตอนนี้ปักกิ่งเนี่ยกลายเป็นเมืองใหญ่แห่งต่อไปที่จีนอนุญาตให้เอาแท็กซี่ไร้คนขับเต็มรูปแบบมาใช้งานได้นะครับโดยที่ทางไป่ตู้เนี่ยเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาได้รับใบอนุญาตเพื่อให้บริการโรโบแท็กซี่เต็มรูปแบบที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยจะเริ่มต้น ใช้ยานพาหนะไร้คนขับเต็มรูปแบบเนี่ยเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อนนะเทคนิคเหมือนกันเลยครับพรูฟให้เห็นก่อนว่ามันจะไม่มีปัญหา เอาไปก่อนสิบคันแล้วกำหนดเขตพื้นที่ให้ทำมาหากินด้วยนะครับโดยการกำหนดเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจอี้จวงนะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เขาให้เอามาทดสอบอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆนี่แหละนะครับ แม้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยทางบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Apollo Go เนี่ยก็ เอ่อเขาบอกว่า ตอนนี้เพิ่งเอามาใช้ไม่กี่วันเนี่ยนะเขาให้บริการผู้โดยสารเฉลี่ยไปแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อวันในโซนนั้นๆซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยรายวันสำหรับรถแท็กซี่ธรรมดาซะอีกนะฮะที่มีแพลตฟอร์มแบบเรียกคนนะนะใช้ใช้คนคนขับมารับเราอย่างเงี้ยนะปรากฏว่า robo-taxi ที่ไปทดสอบในโซนนี้เนี่ยสามารถเฮ้ยรับลูกค้าได้เยอะกว่านะครับก็พื้นที่ให้บริการเขาอยู่ประมาณหกสิบตารางกิโลเมตร เอาแค่นี้ก่อนสิบคันกับหกสิบตารางกิโลเมตรนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายของเจ้าแท็กซี่ robo-taxi ของ Apollo Go นี่ก็จะขยายไปถึงห้าร้อยตารางกิโลเมตรในเมืองหลวงของจีนทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวนี้ถือเป็นข่าวสำคัญแล้วก็เป็นข่าวที่ทางไป่ตู้เองเนี่ยก็ออกมา พี อาร์ เยอะนะครับนะจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อสักปลายปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาเนี่ยไป่ตู้ก็มีการประกาศแผนที่จะขยายการดำเนินงานของ Apollo Go ในปี สองพันยี่สิบสาม นะก็คือปีนี้นะครับโดยการจะให้ไอโรโบแท็กซี่เนี่ยเอาไปใช้ในภูมิภาคอื่นๆของจีนเพิ่มขึ้นนะฮะเป้าหมายใหญ่ของ Apollo Go ก็คือ ขยายไปหกสิบห้าเมือง ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็อีกสองปีเองนะ แล้วก็จะขยายไปให้ครบหนึ่งร้อยเมืองนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อ่าอันนี้ก็เป้าหมายชัดเจน พอเป้าหมายเราเห็นภาพชัดแล้วเนี่ยก็คาดการไม่ยากครับโรโบแท็กซี่จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามใบอนุญาต คำถามคือว่าเอ๊ะ แล้วอืมพี่ๆคนขับแท็กซี่ในเมืองจีน จะต้องตกงานกันไหมล่ะครับ อาจจะต้องหาอาชีพใหม่ทำซะแล้วล่ะครับพี่ๆที่ขับแท็กซี่ในเมืองจีนหรืออนาคตเราอาจจะเห็นพี่ๆแท็กซี่ออกมาประท้วงนะว่าอย่าเอาโรโบแท็กซี่มาใช้แทนเลยนะกลัวตกงานอย่างนั้นหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสังคมที่อาจจะต้องมานั่งพินิจพิเคราะห์กันนะครับถ้าเอามาเมืองไทยผมว่ามีประท้วงแน่นอน <laughs> เอาละก็แต่ไม่เป็นไรครับโลกมันก็ต้องเปลี่ยนสุดท้ายหุ่นยนต์จะเข้ามาช่วยคนในหลายๆเรื่องนะครับแม้กระทั่งเรื่อง autonomous เนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เป็นกระแสคือ ChatGPT ซึ่งมี ChatGPT โฟร์ ออกมาแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าทำได้หลากหลายทั้งภาพเสียง ตัวหนังสือวิดีโออะไรนี่ได้หมดเลยนะครับ ย้อนกลับมา ในเนื้อหาช่วงต้นๆนี้นะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยนะตอนต้นเนี่ยผมพูดถึงการพัฒนาของไป่ตู้ ในการสร้างรถยนต์ autonomous รุ่นพิเศษที่จะเอามาใช้เป็น robotaxi ในน่าจะเป็นครึ่งหลังของปีนี้ robotaxi ที่ว่านี่ก็คือรุ่น อาร์ ที ซิกซ์ ซึ่งผมบอกไปตอนต้นนะว่า อาร์ ที มันย่อมาจาก Robo Taxi อาร์ ที แล้วก็ ซิกซ์ ก็คือเป็นรุ่นที่หก ซึ่งแน่นอนมันสามารถที่จะขับขี่อัตโนมัติได้ในระดับที่สี่ครับเป็น Level โฟร์ Autonomous นะครับและสามารถพับเก็บถอดพวงมาลัยได้นะใครที่ติดตามข่าว ในวงการนะหรือร่วมรายการที่ผมติดตามรายการที่ผมจัดมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมเคยเอาเรื่องนี้มาคุยในรายการไปแล้วนะครับแล้วก็ พูดไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะประมาณสัก กลางปีค่อนๆมาประมาณนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เดือนกรกฎานะแถวนั้นนะครับก็บอกว่าไป่ตู้เนี่ย นำเรื่องของรถของโรโบแท็กซี่นะที่เป็นรถตู้นะฮะที่เป็นรถตู้ที่แบบดูหรูหราเลยแหละดูสวยมากนะครับล้ำอนาคตเลยแหละมาโชว์นะเสร็จแล้วเขาก็มีภาพวิดีโอคลิปออกมาให้เห็นว่า มีผู้ชาย นั่งกับลูกนะฮะแล้วก็ไม่ต้องขับรถแล้วครับสามารถนั่งคุยเล่นคอมพิวเตอร์ลูกก็กดทัชสกรีนเล่นนู่นนี่นั่นมีคอนโซลที่แบบมีน้ำวางอยู่ลูกสามารถเปิดเอาน้ำมากินได้อะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในการประชุม เทคโนโลยีของไป่ตู้นะเขาเรียกว่าไป่ตู้ World สองพันยี่สิบสอง อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีที่แล้ว นะบริษัทไป่ตู้ก็ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่น Apollo อาร์ ที ซิกซ์ นะซึ่งก็เป็นรถยนต์ไร้คนขับรุ่นที่หกของพวกเขานะครับนะคอนเซปต์ก็คือมันถ้าถ้ามองในคลิปเนี่ยมันมองไม่เห็นพวงมาลัยเพราะว่าเอ่อเขาจะเห็นว่ามีพวงมาลัยที่สามารถเปิดและพับเก็บเข้าไปได้นะครับ เอ่อทางไป่ตู้เนี่ยสร้างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นลักษณะเป็นรถแบบรถตู้อเนกประสงค์ข้างๆก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับสามารถขึ้นขึ้นลงได้ง่าย แล้วก็พร้อมที่จะผลิตออกมาขายแล้วล่ะนะความสามารถก็อย่างที่ผมบอกไปเป็น Level โฟร์ Autonomous เขาผลิตเพื่อเจาะจงมาตอบโจทย์ Apollo Go โดยเฉพาะนะครับเอามาเป็น Robo Taxi โดยเฉพาะแล้วก็ คาดว่าจะให้บริการได้ในปีนี้แหละ Robo Taxi รุ่นที่หกเนี่ยนะครับก็ถือเป็นรุ่นที่สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไม่ได้แบบไปเอาคือสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นการไปเอารถ ที่มีอยู่แล้วนะครับมาดัดแปลงมาติดอุปกรณ์เสริมติด เซ็นเซอร์ติดอะไรเข้าไป แล้วก็ install ซอฟต์แวร์ใส่ ซี พี ยู เข้าไปเพื่อสื่อสารแล้วก็สั่งงานรถให้มันเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือขับไปตรงไหนก็ได้เนี่ย อันนี้คือเอ่อจะเรียกว่า robotaxi ในรุ่นแรกๆ แต่ว่ามันไม่สวยไงมันดูเทอะทะมันดูไม่เก๋ไก๋ดูไม่เรียบร้อยนะทางไป่ตู้ก็เลยคิดค้นพัฒนาเจ้าโรโบแท็กซี่รุ่น หก ขึ้นมา โดยที่ ดีไซน์เขาเรียกจาก ground up เลยก็คือเริ่มจากศูนย์ ดีไซน์แพลตฟอร์ม ดีไซน์โครงสร้างรถใหม่ ดีไซน์คอนเซปต์ใหม่นะฮะก็อย่างที่บอกไปแล้วเขาจับมือร่วมกับทางจีลี่นะฮะซึ่งก็ถนัดอยู่แล้ว ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ถ้าให้ผมเดาไอ้ตัวแพลตฟอร์มระบบขับเคลื่อนทั้งหลายเนี่ยก็คงใช้ของจีลี่ที่มีแพลตฟอร์มมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาดีไซน์ตัว body ดีไซน์พื้นที่ภายในดีไซน์การขับขี่เพราะว่ามันก็อาจจะลดเรื่องของความวุ่นวายใน ระบบขับเคลื่อนระบบขับขี่อะไรไปได้เยอะนะพอเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพื้นก็จะเป็นพื้นเรียบนะเหมือนรถตู้ทั่วๆไปแล้วก็ที่สำคัญคือมันก็ไม่มีพวงมาลัยได้คือมันก็สามารถที่จะมีพื้นที่ให้คนหันมาคุยกันนั่งคุยกับลูกหรืออะไรต่างๆไปโดยที่ไม่ต้องขับรถนะฮะ เจ้าโรโบแท็กซี่รุ่นหกเนี่ยติดตั้งเซ็นเซอร์อะไรไว้เยอะแยะ เยอะแยะมากๆเลยครับแต่ว่าพอเรามองปราบลงไปเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกว่าอะไรมันเป็นเซ็นเซอร์บ้าง เพราะว่าเขาพยายามดีไซน์ทุกเซ็นเซอร์ที่มันจะติดในรถคันนี้ให้มันกลมกลืนไปกับตัว body ตัวดีไซน์ของรถนะครับ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะฮะนอกจากเรื่องของเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายแล้ว การดีไซน์ให้มันเป็นรถไฟฟ้าและขับเคลื่อนอัตโนมัติแต่แรกเนี่ย มันสามารถลดต้นทุนการผลิตรถที่เป็นอัตโนมัติลงได้ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐต่อคันเลยนะ สำหรับโรโบแท็กซี่รุ่นใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรไงมันออกมาเป็นรถโรโบแท็กซี่เลยนะครับพวกเทคโนโลยีต่างๆการขับขี่อัตโนมัติทั้งหลายมันก็ integrate เข้าไปกับตัวถัง integrate เข้าไปกับหลังคาเข้าไปกับกระจกให้เรียบร้อย นะโดยที่ ในงานเปิดตัวนะเมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะก็ มีคำพูดคำหนึ่งของ ซี อี โอ ของไป่ตู้นะคุณโรบินลี แกเปิดเผยบอกว่าแกพูดอย่างนี้ฮะแกบอกการลดต้นทุนครั้งใหญ่นี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถทำงานสามารถใช้งาน Autonomous Vehicle ได้หลายหมื่นคันทั่วประเทศจีนนะฮะเรากำลังจะก้าวไปสู่อนาคตที่การใช้ โรโบแท็กซี่จะมีค่าใช้จ่ายเพียงครึ่งหนึ่งของการ นั่งแท็กซี่ในวันนี้อู้นะฮะ มาจับโค้ดของคำพูดนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ประเด็นแรกคือเขาทำให้ Autonomous Vehicle มีราคาถูกลงได้มากนะครับ อันที่สอง เขาจะขยายการใช้ Autonomous Vehicle ออกไปอีกหลายหมื่นคันจนเป็นถึงแสนคันในอนาคตแหละครับ แน่ๆ และเขากำลังบอกว่าเรามาถึงยุคของ Robo Taxi เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่รอว่าอนาคตที่แบบเราเห็นในหนังไซไฟ ในภาพยนตร์หลายเรื่อง ตอนนี้เรามาถึงยุคของ Robo Taxi หรือ Autonomous Vehicle Taxi จริงๆแล้ว และ ที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการขึ้นรถ Robo Taxi นั้น จะถูกลงเพราะว่าอันแรกคือใช้รถไฟฟ้า อันที่สองไม่ต้องมีคนขับ ไม่ต้องมีต้นทุนอย่างอื่นนะ เพราะฉะนั้นค่าเดินทางจะโดย Robo Taxi เนี่ยมันควรจะต้องถูกลง อ่า นี่ก็เป็น เทรนด์ของแท็กซี่ในโลกที่ผมเชื่อว่ากำลังจะเดินตามประเทศจีน ในอเมริกาก็มีบางแห่งที่เอาไปใช้แล้วนะครับ สตาร์ทอัพของสหรัฐอเมริกาก็มีนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าจีนเนี่ยมาแรงมาเร็วและมาเยอะครับนะนี่เป็นคำพูดของ ซี อี โอ ของไป่ตู้เมื่อปีที่แล้วนะ ขยายความมาเรื่อยๆนะฮะเรามาถึงจุดที่น่าสนใจ เจาะลึกลงไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจบกัน ก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้า Apollo อาร์ ที ซิก คันนี้ก็คือมันออกแบบอย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้การขับขี่เนี่ยเป็นแบบอิสระเต็มที่ไม่ต้องมีคนขับนะเพราะฉะนั้นพวงมาลัยไม่ต้องมีก็ได้ครับนะอันนี้เลยนะชัดเจน แล้วก็เขาบอกว่าไป่ตู้เนี่ยในอนาคตอาจจะอนุญาตให้มีการแบบพวกติดอุปกรณ์เสริมเบาะเสริม ตู้ขายของอัตโนมัติ ตู้ขายเอ่อแบบขนมกินเล่นนู่นนี่อะไรไปบนแท็กซี่นะฮะอาจจะมีที่วางเดสก์ท็อปหรือแม้กระทั่งมีเกมให้เล่นนะซึ่งปัจจุบัน เราทราบอยู่แล้วนะครับว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ออกมาในโลกนี้เนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้า ไฮเทคทั้งหลายตั้งแต่เทสลาไปจนถึงไม่รู้ว่าแบรนด์สารพัดแบรนด์เนี่ยบางแบรนด์มาพร้อมกับ คีย์บอร์ดที่เล่นเกมไอตัวจ็อกเจิกอะไรต่างๆที่เอาไว้ให้เด็กเล่นเกมในรถได้ บางแบรนด์ของจีนนะเน้นว่าของจีนมาพร้อมกับไมโครโฟนคาราโอเกะเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ จุดน่าสนใจจุดแรกของเจ้า ไป่ตู้ อาร์ ที ซิก คันนี้ อันที่สองครับมันมีความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติ เลเวลสี่แล้วก็มีพลังประมวลผลถึง หนึ่งพันสองร้อย TOPS นะครับแล้วก็ใช้สถาบันปรัชญากรรมเซ็นเซอร์ที่สามารถทำงานในเมืองที่มันมีรถรถอะไรวิ่งขวักไขว่ซับซ้อนได้ แน่นอน มันจะทำได้เนี่ยมันต้องมีเซ็นเซอร์อีกสารพัดเลยนะครับ รวมๆแล้วเจ้าคันนี้เนี่ยมีถึง สามสิบแปด ตัวนะฮะ มี LiDAR sensor นะครับ แปด ตัวรอบคันนะฮะ เรดาร์คลื่น หก มิลลิเมตรนะฮะ เรดาร์อัลตราโซนิกอีก สิบสอง ตัวนะครับ กล้อง สิบสอง ตัว โอ้โห เป็นไงล่ะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยถูก integrate เข้าไปกับตัวถัง ทำให้มันดูไม่น่าเกลียดมากครับ นะซึ่งถ้าใครดูภาพเดี๋ยวถ้าใครมองไม่เห็นภาพไปตามที่ YouTube Channel ช่อง TechAutoTalk by Doctor Ekarin ก็แล้วกันทาง YouTube นะ ก็ผมจะเอารูปไปลงไว้ให้ เขาสามารถที่ดีไซน์เอาเซ็นเซอร์ที่สมัยก่อนมันดูน่าเกลียดมาวางบนหลังคา เป็นกระเปาะเป็นเหลี่ยมเป็นกลมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาดีไซน์ให้มันกลมกลืนไปกับหลังคา กับตัวกระจกขอบกระจกอะไรต่างๆ ได้ได้สวยทีเดียวครับ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีพวกไฟพวก light sensor ต่างๆ ที่เอาไว้บอกสถานะการทำงานของรถมีคือเป็น ambient light พูดง่ายๆนะครับ ที่อยู่ในรถแล้วก็มันก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรต่างๆ ตามสถานการณ์นะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเวลามีรถอะไรเข้ามาใกล้ทางฝั่งไหน หรือว่าเป็นสีฟ้าสบายๆ ให้คุณนั่งชิลๆเวลาวิ่งทางไกลอะไรเงี้ยครับนะอันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ไอ้ข้อมูล สีที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันขึ้นกับโหมดการทำงานขึ้นกับอะไร หลาย ๆ อย่างของรถนะฮะหรือแม้กระทั่งพอมาถึงแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนสีว่าถึงแล้วครับเปลี่ยนสีปุ๊บเปิดประตูออกให้เราลงนะอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์เป็นแสงที่เอามาเป็นลูกเล่นนะครับจากไป่ตู้นะฮะ อาร์ ที ซิก คันนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้แหละครับเราจะได้เห็นเจ้า อาร์ ที ซิก อี วี คันนี้ ออกมาวิ่งให้บริการในโครงข่ายของ Apollo Go Robo Taxi นะครับน่าจะเป็นประมาณ ครึ่งหลังของปีนี้นะครับโดยประมาณการนะแล้วก็การใช้รถ Robo Taxi แบบนี้จะเริ่มจากพันคันเป็นหมื่นคันนะฮะแล้วก็จะขึ้นเป็นแสนคันในที่สุดเพราะว่าแผนเขาคือ หกสิบห้า เมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อย เมืองในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนกรุงเทพมหานครของเรา เป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปติดตามว่าชาติไหนเราจะมีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะว่าเราตามเขาอยู่หลายปีครับเราเพิ่งมีตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบูมกันเมื่อไม่นานนี้เองเพราะฉะนั้นโรโบแท็กซี่ต้องรอต่อไปอีกสักพักหนึ่งแหละครับวันนี้พักสักครู่ก่อนครับ
Tech All the Talk.